สวัสดีครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ช่องครูธรรมรงค์ channel นะครับ พ่อพ่อแม่แม่ FC ที่อยู่แดนไกล สหรัฐอเมริกาแน่ ไต้หวันแน่ ประเทศลาวแน่นะครับเด้อ มื้อนี้ก็มีประเด็นมานำเสนออีกเช่นเคย ประเด็นที่สิเว้ามื้อนี้ก็คือ สืบเนื่องมื้อวานนี้ได้เห็นโพสต์หนึ่งจากทีมงานจากบอสโจเนาะ เป็นการโพสต์ออกมาให้เตือนสติทุกๆคน เน้นย้ำก็คือที่อ่านเบิ่งเนาะ ที่จับประเด็นได้ก็คือ เป็นในวง พี่ๆน้องๆทุกคนที่อยู่ในวง เจตนาในการนำเสนอตัวนี้ ผมคิดว่าบอสน่ะสิอยากให้เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างนี่ ให้มันจบลงภายในวง ให้มันจบลง บ่อยากให้มันกระจายออกไปเพื่อมัน พอมันกระจายในสิ่งที่มันบ่ดีออกไปแล้วว่า ทีนี้พอมันกระจายออกไปในมุมที่เขาบ่เข้าใจอีหลี มันสิเฮ็ดให้ต้องทีมงานหรือบอสนี่สิต้องออกไปแก้ข่าว ไปแถลงข่าวอิหยังต่างๆ เพื่อให้สังคมเขาเข้าใจ ดังนั้นบอสก็เลยออกมานำเสนอแบบเนี้ย โพสต์ออกมาแบบนี้ ให้ทุกคนในวงได้รับทราบว่า ต่อไปนี้เฮ็ดหยังก็ซ่าง ให้นำเสนอในสิ่งที่ดี นี่ถูกต้องเลยครับ ในโลกโซเชียล พอเฮานำเสนอออกไปเสร็จปุ๊บนี่ เฮาบ่สามารถที่สิย้อนกลับไปแก้ไขได้ ดังนั้นสิ่งที่บอสโจได้นำเสนอตรงนั้นคือสิ่งที่ทุกคนควรสิต้องเฮ็ด เฮ็ดอิหยังคือนำเสนอสิ่งที่ดี อย่านำเสนอในสิ่งที่มันบ่ดี แล้วก็พอนำเสนอในสิ่งที่มันบ่ดีเสร็จปุ๊บนี่ มันสิเป็น เขาเรียกว่ามันสิย้อนกลับมาหาเฮาเอง ถ้าในเรื่องนั้นมันเป็นบ่แม่นความจริงเนาะ พี่น้อง นั่นเพิ่นก็ฝากเตือนสติของพี่ๆน้องๆในวงเพิ่น แต่ว่าผมคิดว่าพี่น้อง FC เฮาทุกคน หรือยูทูบเบอร์ที่เฮ็ดช่องสนับสนุนหล้าน้อยเฮานี่ ก็ควรสิต้องฟังเป็นแนวทางแล้วล่ะ ผมว่า แต่ว่าช่องผมที่สร้างขึ้นมานี่ก็สนับสนุน ส่งเสริม ปกป้องหล้าน้อยอย่างเต็มกำลัง ทุกสิ่งทุกอย่างครับที่นำเสนอออกไปส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องของหล้าน้อยมากที่สุด ประมาณ 95% เรื่องของคนอื่นบ่อยากยุ่ง เว้นแต่ว่าสิมีหยังมากระทบหล้าน้อยแหน่ ผมก็สิใช้เหตุใช้ผลในการอธิบายในมุมมองของผมเองเด้ ก็บ่อยากให้มันเกิดอิหยังต่างๆที่มันไปฟีดแบ็กกับเขา ที่มันบ่ดี พยายามสิมองในมุมที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถคุยกันได้ แก้ไขกันได้ครับ ทุกคนผิดพลาดกันได้ แต่ว่าอย่าผิดพลาดหลายเทื่อ สังคมเขาให้อภัยเบิดนั่นแหละ แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเฮานั่นสำนึกบ่ พอเฮาได้รับโอกาสจากสังคมแล้วเนาะ อันนี้ก็คือเฮ็ดให้เห็นว่า มันมีการพัฒนา มันมีการแก้ไข <coughs> การปรับปรุงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เฮาก็ฮู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเรื่องอิหยังที่บอสโจที่ต้องออกมาเว้าเนาะ มันเป็นสงคราม ผมมองว่าถ้ามันเป็นสงครามนี่ สงครามพี่น้องเข้าใจอยู่บ่ครับว่า สงครามถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว บาดเจ็บทั้งสองฝ่าย บ่มีไผชนะดอกครับ อันนี้ผมมองในมุมผมที่ว่าบอสโพสต์มาแบบนี้เด้ ผมมองว่าการที่สิจบสงครามได้ มันขึ้นอยู่กับการพูดคุยเจรจา ในโลกเฮามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่ครับ สงครามนี่กำลังสิรบกันแล้ว กำลังสิฆ่ากันแล้ว กำลังแบบเตรียมโตแล้ว แต่ว่าเอาผู้นำสองคนมาคุยกัน สุดท้ายแล้วการคุยกันก็จบลงด้วยดี บ่มีการสูญเสียเกิดขึ้นนะครับ นี่ก็คือกันครับ เหตุการณ์นี้มันอาจจะเป็นสงครามระหว่างทั้งสองฝั่งเนาะ โต้กันไปโต้กันมา โต้กันไปโต้กันมา สุดท้ายแล้วมันมีแต่สิ่งที่มันบ่ดีออกมา สิ่งที่ควรสินำเสนอคือสิ่งดีๆทั้งสองฝ่ายนำเสนอออกมานะครับ ด้วยความจริงใจ บ่แม่นว่าไปสาดเสียเทเสียให้กันนะครับ มันบ่ได้มีหยังเลย คือเบิ่งแล้วเด็กน้อยสองคนนี่บ่ได้มีอิหยังกันเลยครับ เขาก็ฮักแพงกันตามปกติ คือต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองไปในจุดที่ว่าเจ้าของได้รับผิดชอบนะครับ แต่ว่าคนที่เป็น FC อาจจะมองว่า เอ๊ะ คนที่เฮาสนับสนุนนี่คือบ่ได้ไปเป็นคือจั่งหล้าน้อย อันนี้คือในมุมมองผมเนาะ เพิ่นอาจสิมองยังบ่ลึกเท่าใด มันเลยเกิดแบบว่า อาจจะน้อยใจก็ได้ เอ๊ะ เป็นหยังน้องผู้นี้คือบ่ได้เด่นบ่ดังคือจั่งหล้าน้อยเฮานี่ ผมว่ามันต้องทำความเข้าใจอีกนิดนึงเนาะ บ่เป็นหยังครับ เพราะว่าถ้าคุยกันแล้ว ถ้าเข้าใจแล้ว ผมว่ามันก็สิจบด้วยดี ณ ตอนนี้บอสก็ได้ออกมาแล้วว่า ให้นำเสนอในสิ่งที่ดีไป ในเรื่องประเด็นตัวนั้น ผมคิดว่าเขาคงจะคุยกันแล้วแหละ ในวง ถ้าในวงไปเว้าแต่เรื่องแบบจั่งซี้ มันก็บ่น่าติดตามครับ มันเฮ็ดให้น่าเบื่อ หมอลำ หมอลำคือหยัง หมอลำคือความสุข ความสนุก ความบันเทิง บ่แม่นว่าสิมาในเรื่องพวกนี้ ผมว่าถ้าตัดเรื่องพวกนี้ออกไปเลย ผมว่านี่มันจะเป็นรูปแบบที่ดียิ่งขึ้น บ่ต้องไปสนใจเลย ดราม่าหยังก็ตาม บ่ต้องสนใจ ตัดไปเลย เฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของ ผมเชื่อว่า FC หลายๆคนเพิ่นมีวิจารณญาณในการคิดวิเคราะห์ เพิ่นบ่เชื่อหยังง่ายๆดอก ผมเว้าอยู่ตลอดว่า FC ของ โดยเฉพาะ FC ของหล้าน้อยนี่ โอ้ย สิดราม่าหยังก็ซ่าง เขาสิไปสืบค้นข้อมูลซะก่อน เขาบ่มาแบบสุรุ่ยสุร่ายดอกนะครับ บ่แม่นว่าสิมาแบบได้ยินปึ๊บมาก็มา โอ้ย มันยุคสมัยใหม่แหละครับ การเล่นโซเชียลแบบเนี้ย มันเป็นยุคสมัยใหม่ เพราะว่า เฮาสิเฮ็ด เขาเอิ้นว่าหยัง ผมจำบ่ได้ ช่องยูทูบอวตารที่บ่มีตัวตน คอยไปแซะผู้นั้น คอยไปแซะผู้นี้ มันติดตามได้ มันฮู้ด้วยซ้ำไปว่าเจ้าเป็นไผ ฮู้ที่อยู่เจ้าด้วยซ้ำไป นั่นอย่าไปเฮ็ด อย่าไปเฮ็ดเด็ดขาด เป็นหยังบอสโจคือบอกว่าให้นำเสนอแต่สิ่งดีๆ เพราะว่าเมื่อใดที่นำเสนอในสิ่งที่บ่ดีแล้ว ถ้าเขาตาม มันตามเจอ ฟังไว้นะครับ มันตามเจอแน่นอน มันเป็นไปบ่ได้ เจ้าสิเอาอิหยังมาสมัคร Google Gmail เจ้าเอาหยังมา เจ้าแค่ปิดบังได้แค่ผิวเผินนะครับ ปิดบังได้แค่ผิวเผิน แต่ว่าเบื้องลึกที่เขาเจาะลงไปนั่นเรียบร้อยครับ บ่รอด จั่งใดก็บ่รอด นี่แหละครับ คือบอสโจเพิ่นออกมาเตือนสติแล้ว ว่าดังนั้นเฮาก็ต้องไปในมุมที่ดีๆ เนาะ ผู้ใดที่กำลังก้ำๆ กึ่งๆ อยู่ว่าสิไปจั่งใดก็นี่ล่ะ ได้ข้อคิดตรงนี้จากบอสก็เอาไปพัฒนาไปปรับปรุงเนาะ แต่ช่องผมนี่จะเป็นในลักษณะว่าสนับสนุนหล้าน้อย ปกป้องหล้าน้อย ด้วยเหตุด้วยผล หรือว่าอาจจะมีคอมเมนต์บางคอมเมนต์บอกว่าผมจั่งซั้นผมจั่งซี้ ผมก็น้อมรับครับ ถ้ามันเป็นเรื่องจริง ผมก็สิปรับปรุง ผมก็สิแก้ไข อันใดที่คอมเมนต์มาแล้วมันเป็นเรื่องจริง ผมก็น้อมรับ บ่ได้ตอบโต้อิหยัง น้อมรับด้วยความเต็มใจครับ ถ้ามันเป็นเรื่องจริง เว้ากันด้วยเหตุด้วยผลครับ บ่มีอิหยังครับ คือสุดท้ายแล้วคนเฮานั่น ถ้าได้คุยกันได้เข้าใจกัน ยืนอยู่ในจุดเดียวกัน มันสิมองเห็นมุมเดียวกัน ถ้ายืนอยู่ฝั่งกับผม มองไปทางหน้า เจ้าก็สิได้แนมเห็นในสิ่งที่ผมมองเห็น แต่ถ้าเจ้ามองยืนอยู่ตรงข้ามผม มันก็มองบ่เห็นครับ เฮาก็เห็นคนละมุมนะครับเนาะ อันใดก็ฝากเอาไว้พี่น้องกันครับ ซอยกันสนับสนุนวง บ่มีอิหยังที่สิมาเฮ็ดให้หล้าน้อยต้องมา เขาเรียกว่าดรอปลง มีแต่สิต้องพัฒนาขึ้นไป อยู่ที่น้ำมือเฮานี่แหละครับ FC ทุกคนซอยกันนะครับเนาะ มีโอกาสหน้าเจอกันคลิปใหม่ครับผม สวัสดีครับ